สบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดตลาดนัดโคกระบือบ้านโนนสวรรค์ อำเภอปทุมรัตต์จังหวัดร้อยเอ็ดครับ <coughs> มื้อนี้เป็นวันจันทร์ที่หก เดือนพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ครูมวลชนที่นำพาพี่น้องมาเบิ่ง สำรวจราคางัว ทางอีส ทาง ทงกุลานะครับบ้านโพนในดอนเฮา ตอนนี้งัวกำลังเข้ามาครับ <coughs> เอาช่วงบรรยากาศไปครับพี่น้องรถได้ห่างกันมาแล้ว งัวขึ้นหลายๆแล้ว นี่ไทยมากกับไผมาผู้เดียวบ่ เอามาจากตัว ฮะ เจ้าบาทละนี่
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
หนึ่งเจ็ดพันห้าร้อย โอ้ใหญ่อยู่ดิสูงดีอยู่ ตัวแม่กับแม่นบ่ ตัวแม่เท่าไหร่ยังไง ฮะ
หมื่นสี่พันห้าร้อย
หมื่นสี่พันห้าร้อย ท้องว่าง ถุงร้อยสามสิบบวก นี่ก็ร้อยสามสิบบวกคือกันครับต่อรองได้ ฝากเบอร์
ศูนย์เก้าศูนย์
ว่าไป
สองเก้าสอง ศูนย์สาม หกแปด
อืมในไทยอัศมาศครับ แม่ลูกคนขายแล้ววันนี้ อืม อืม บัตรดีครับ ขายแล้วบ่ครับดิ ฮะ เพิ่นมาผูกโจ้เนาะเพิ่นมาขาย <laughs> เออ ครับผม สบายดีล่ะ สบายดีครับ
ครับผมอาจารย์สวัสดีครับ
เป็นยังบุญยัง มันมาจากตัวลามือนี่
เอามาสองครับ
นี่บ่
แม่นครับ
แยกลูก
งัวแยกลูกท้องสามเดือนแล้วครับ
ผสมพอได้ไหมลูก
อันใบบ่ได้มาไหมครับ
อ๋อ สูงร้อยเท่าไหร่
สูงร้อยห้าสิบบวกครับ
โง่ยาวดีครับ เปิดไว้เท่าไหร่อ่าน
เปิดไว้สามหมื่นเอ็ดครับ
สามหมื่นหนึ่งพันบาท โครงสร้างดีอยู่ใหญ่อยู่สามหมื่นเอ็ดต่อรองได้คือเก่า
ต่อรองได้เบิดมือครับ
ครับ แม่นี่เด้
แม่นี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ
มือบด
แยกลูก
บดท้องว่างอยู่แม่นบ่
ท้องว่างครับผม รอความสมบูรณ์
โอ้ ซอยร้อยสี่ไปนี่
ไทยร้อยสี่สิบแปดครับ
อืม เฮ้ยงัวโค้งกับพ่อไปเลี้ยงอยู่พี่น้องเอ้ย มาจากไสลูก
มาจากจตุร้อยเอ็ดเท่านี่แหละครับ
เอาฝากเบอร์ละ
ศูนย์หกสอง
ว่าไป
เก้าแปดหกหกเก้าหกศูนย์
ห้อยหยัง
ห้อยอำนาจครับผม
อ่ามันหมานะลูกเด้อ
ครับผม
อืม
เอาเลยครับอาจารย์
สวัสดีครับเอามาจากโตมัน
ผมสองตัวเลยครับ
ตอนละทำไมล่ะเนี่ย
ลูกๆแล้วก็ล่าๆเอามากู้นี่ครับ
จักบาท
ตัวละเก้าบาทห้าสิบครับ
เก้าบาทห้าสิบ <laughs> ตัวเมียทั้งสอง
ทำไมทั้งสองครับอาจารย์
สูงร้อยเศร้าบวก
ครับเศร้าขึ้นครับ
แยกว่าคันแยก
แยกกันแยกครับเอาตัวเดียวก็ได้ยกคู่ก็ได้ครับ
ยกคู่เอาใส่ยกคู่
ยกคู่สิบแปดครับ
หมื่นแปดถือตัวละเก้าพัน
ครับ
ขันแยกเด้
แยกก็แยกก็มาว่ากันที่หลังครับ
อืมอืมอืม
ต่อรองกันได้ครับผม
เอาเมียสาวหน่อยไผมักน้ำฝากเบอร์
ศูนย์แปดห้า
บ้า
เจ็ดสี่แปดหนึ่งเก้าหกศูนย์หอยพ่นร้อยเอ็ดครับ
ห้อยยังก่อน
หอยพ่นครับ
ห้อยพ่นร้อยเอ็ด
ครับ
มันหมานครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับได้จักโตแล้ว
เมื่อจะได้ขายตัวนึงนี่
เออเออเอามันหมันตะเศร้า ใช้พอลูกของแม่ แม่ลูก
ครับ
ลูกแม่ลูกผู้
ลูกแม่ครับ
แม่ท้องบ้านขึ้นผสมแล้ว
แม่ท่านไหนท่านไหนสมเนี่ย
เสียวจักบาทของลุง
ขายขายให้เพื่อนแล้ว
เท่าไดนี่
ขายให้เพื่อนแล้ว มื่นอะไร ลูกเส้นเพิ่นถามเพิ่นถาม สองหมื่น
บักเทิกเงินบ่
บ่ครับถือว่าแม่น
อืม ครับ ลูกสาวเอามาจากโต ไทยล่ะ
ขายสองเหรียญหนึ่ง
นี่เหลือตัวดำบ่ โอ้ยมันจะเสาตัวลูกสาวดิจักบาทไหม จักบาท ฮะ สองหมื่นเก้า เดี๋ยวตัวเดียวครับของลูกสาวใครโอ้
ตัวใหญ่ดิ
เงาตัวใหญ่ตัวเงาอลาดอยู่นี่
สีดำดีสี
สีดำโอ้ยสุดยอด สองหมื่นเก้าต่อรองหน่อยนะลูกเนาะ
เดี๋ยวเรื่องไหนนิดนึงค่ะได้อยู่คุยกันได้อยู่
เออ เอาฝากเบอร์โทรลูกสาว
ศูนย์เก้าสองค่ะ
ว่าไป
เก้าห้าเก้าหนึ่งหกแปดสาม
ลูกสาวเหมยแสนสวย
แจกเบอร์ออก YouTube เหรอพ่อ
เออก็บ่เป็นหยังดอก <laughs> มีแต่ส่งมาจีบสาวละ ใส่เอาตันของเฮา เอาตัน
ครับ อ้าวเมื่อเช้านี้ ครับ
แม่สาวเหรอ
แม่สาว
จักบาท
หมื่นสามพันห้า
ตัวนี้เด้
ตัวนี้หมื่นหนึ่ง
โอ้ หมื่นสามพันหากับหมื่นหนึ่งครับ ต่อรองได้ทั้งสองตัว เอามา แม่นกับแม่นในจุ่มนี่ฮะ
หมื่นเก้าสามตัว
สามตัวหมื่นเก้า ว้าย เพียงว่าเห็ดเพียงว่าเห็ดตัวเดียววัน เฮ้ย หมื่นเก้า เดี๋ยว
อันนี้ลูกแก้วได้อันนั้นลูกแก้ว แม่น ว่าแต่ว่าดีแม่น
หมื่นเก้ากับสามตัว
กับสามตัว ต่อรองได้อีกเลยนี่
นะต่อรองได้ เดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้ข่อยอยากก็เดี๋ยวไปเห็ดเบียงฝากเบอร์
อ่าศูนย์แปด
เออ
สามสามสามเจ็ดห้าสี่ศูนย์สาม
เออห้อยตันเมืองสวง อันนี้ก็แม่นตัวนี้เนี่ย
ว่าอันนี้เพิ่นฝากไว้เว้ย
โอ้
บอกแม่เอาตัวตัวหรือว่า
ยังก่อน
บอกแม่เอา
ตัวไหน
ว่า
ตัวตัวว่าสิเฮ็ดน่ะ
โอ้ย
อืม เอา
ตัวว่า ว่าดอกวัน
โอ้ เออเดี๋ยวจะว่ากัน อยากอยู่
คิดว่าคิดว่า
เฮ็ดอยู่ไหม เออเขาขาววัดนี่ แม่ แม่ลูกแม่ลูก ลูกกับลูกแม่สวัสดีอะ แม่ลูกเขาจะบาทอันนี่
โอ้โหครับของพ่อ
ที่ ใหญ่ยาวดีอยู่
เป็นลูกปลาเลยบ่
แต่ว่าตั้งว่านผมพืชนะครับเกษตร
มีแต่แม่สาวติลานี่ พร้อมสมเลยบ่
ก็ว่าผสมมาแล้วไหมสิบสิบกว่ามือแล้วผสมมาแล้ว
ฮะ ผสมทั้งสองตัวหรอบ่
ครับผม ได้สิบกว่ามือแล้วว่า
อ๋อ
ขึ้นห้องห้อง
เดี๋ยวตัวละจักบาทล่ะ
ห้องสองหมื่นสามกับสองหมื่น
ตัวตัวนี้สองหมื่นยังนี่ สองหมื่นอันนี้สองหมื่นห้า สูงร้อยสี่ที่บวก อันนี้สองหมื่นห้าครับ อันนี้สองหมื่นสาม ต่อรองได้ ฝากเบอร์โทรลูก
ศูนย์เก้าแปดครับ
ว่า
ศูนย์เก้าแปดสองแปดหกหกสองห้าสองครับ
จากไสอ่ะ
จากชุมพลบุรีครับ
อ่ะมันมันครับขอบคุณครับ
ครับผม
ได้ขายแล้วบ่
ครับขายขายแม่นั่นครับอาจารย์
เหลือครบนี่
แล้วผมไปลูกมาหากัน
ครบนี่เท่าไหร่อ่ะ
ผมนี่ขายไป เศร้าเก่าครับ
อืมครบนี่ได้บาทเหลือ
ผมนั่นว่า มาไปเศร้าเอ็ด
อ๋อ เก้าเก้าครับอันนี้ทราบเอ็ดครับ ลูกกับลูกแม่ ครบนี่ขายแล้วครับ
โอ้เจ้าอยู่นี่ดีเลยนี่
อืม
มือว่านมือก่อนเขาบอกไปเบิ่งน้ำเจ้าอยู่ ว่าไปเบิ่งน้ำห้อยมันต้องต้อนเขา เจ้า โอ้นี่มันคือบ่เข้า
เอาต่อรองไหนเนาะครบนี่เหลือดิ ฝากเบอร์นะครับ
คุณคุณครับท่านคุณ
ต่อรองอะไรครับแม่ลูก
เอาฝากเบอร์
ฝากเบอร์ห้อยมดต้องตอนนะครับศูนย์แปดหก
ว่า
หนึ่งสี่เจ็ด ห้าเจ็ดแปดห้าครับ
ครับมันมาขอบคุณครับ
ครับ มันลงจังมือจังจังจังลงจังลงในตัวนี้
เดี๋ยวกันไปผมก็เอาเข่าแล้วมันก็มาตัวละ
มันมันได้ขายอยู่หน่อยอยู่ดิ
ครับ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 ผม
ขอบคุณหลายๆ
ผมเห็นแล้วผมก็ปล่อยแล้ว
ครับ
เอาเท่าไรก็อ่านนี่
สองหมื่นเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ดลูกกับลูกแม่
ลูกตัวแม่ครับ
แม่ท้องว่างปะ
ท้องว่างครับ
หรือผสมบ่ นี่ครับลูกมันแดงดีอยู่ลูกมันก็ได้ สองหมื่นเจ็ดสูงร้อยสามสิบ ต่อรองหน่อยเนาะอ่านเนาะเอาฝากเบอร์ให้เพิ่นนะ
ศูนย์เก้าสามสาม
ว่าไป
เจ็ดเก้าเจ็ด สี่หก
ห้อยหยัง
ห้อยต่ำครับบ้านขี้เหล็ก
อ้าวมันหมานได้อลูกเด้อ พ่อย่างก่อน ห้อยอัน อดเอามาจากโตมื้อเนี่ย ป้าเถอะหมาจะดึกเถอะเดี๋ยว ยังตัวนั้นบ่ จังหวัด
สามหมื่นเจ็ด
อืม สามหมื่นเจ็ด
นี่ลูกแม่ลูก จะให้บัตร
นู่นหนาดีอยู่ หนาหนา สามหมื่นเท่าไหร่ก็เอา
สามหมื่นเจ็ดครับ
ท้องว่างให้ผสมแล้ว
ท้องว่างครับ
แม่สาว หนาใหญ่ดีอยู่สูงร้อยสี่ที่บวกเอาดิ เอาฝากเบอร์โทรละ
ศูนย์เก้าสามสาม
ว่าไป
เจ็ดเก้าเจ็ดสี่หกหนึ่งครับ
มันหวานขอบคุณครับ คลิปนี้ฝากตอนพี่น้องซ้ำนี่ครับสบายดี